สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผม เอกราช บุญอาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมา ชวนคุย ในหัวข้อ ที่มีชื่อว่า พรหมวิหารสี่ของพราหมณ์สู่ขวัญ เป็นยังไง นะ ที่หยิบยกเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาก็ เพื่อที่ต้องการอยากจะขยายความ ให้พ่อพราหมณ์สู่ขวัญหรือว่าผู้ที่สนใจ นะ ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหัวข้อธรรมะ นะ เรียกว่าเป็นธรรมะคุ้มครองโลกนะ เป็นธรรมะของพระพรหมนะ หรือว่าเป็น ธรรมะของผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เมื่อมีคุณธรรมนี้แล้วนะจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ สมบูรณ์แบบ นะ เป็นธรรมะที่ มีความรัก นะความเมตตา ต่อลูกหลานหรือว่าต่อผู้น้อย นะครับ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นธรรมะ คุ้มครองโลก นะเพราะฉะนั้นหัวข้อ นี้จึงไม่ใช่หัวข้อธรรมดา นะ เมื่อมาประยุกต์ใช้ นะ กับ พ่อพราหมณ์สู่ขวัญแล้ว นะ หัวข้อธรรมะนี้จะเป็นอย่างไรนะเพื่อเป็นการแจกแจง ให้เกิด ปัญญานะ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจของพ่อพราหมณ์ทั้งหลาย การเป็นพ่อพราหมณ์นั้นนอกจากจะสามารถ ในการสูตรขวัญได้นะ ตามรูปแบบนะหรือว่าตามบทต่างๆเท่านั้นยังไม่เพียงพอนะ เราจะต้องมีการพัฒนาจิตพัฒนาจิตใจของเรา นะ พัฒนาคุณธรรมนะจริยธรรม นะทั้งทางโลกทางธรรมนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์นั้นเป็นผู้มีความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมแล้วเนี่ย นะครับก็จะสามารถทำให้การทำหน้าที่นะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นในวันนี้ก็เลยเอาหัวข้อนี้มาขยายความเพื่อประดับนะ ความรู้แก่พ่อพราหมณ์หรือว่าผู้ที่สนใจ นะ พรหมวิหารสี่ของพราหมณ์สู่ขวัญเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราก็มาทำความเข้าใจกันนะครับ ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังเราก็คงจะทราบกันแล้วว่าพรหมวิหารสี่ประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วยเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อธรรมนี้นะครับตั้งแต่เราจำความได้สมัยก่อน นะมีการ เรียนวิชา พุทธศาสนานะคุณครูก็ให้เราได้ท่องจำ <laughs> พรหมวิหารสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคืออะไรบ้างแล้วก็จำได้นะครับ แต่ว่า เราอาจจะจำแบบ แบบไม่ความไม่มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งนะก็จำแต่หัวข้อมัน แต่พอ มาขยายความหรือว่ามาทำความเข้าใจจริงๆนะ นะครับเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะพราหมณ์นั้นจะต้องมีความเมตตา ในหัวจิตหัวใจนะ หัวข้อแรกเลยนะมีความเมตตา เมตตาคืออะไรเมตตาก็คือความรัก ความปรารถนาดี นะ ความรักเท่ากับความเมตตาหรือว่า มีความหมายลักษณะก็คือ มีจิตใจที่ มีรักนะ ต่อผู้รับการสูตรขวัญ นะ หรือมีความรักต่อเจ้าภาพครอบครัวเจ้าภาพ นะ มีความรักเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานเรานะ หรือมีความรักเหมือนกับเป็นพี่เรา นะถ้าเขามีอายุมากกว่าเราคนที่เราไปสู่ขวัญได้หรือเป็นเจ้าภาพนั้น นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นมีความรักต่อเขานะ มีในฐานะเหมือนกับเป็นพี่เราเป็นป้าเราเป็นลุงเรา เป็นคุณตาคุณยายเรา นะ เพราะฉะนั้นความรักหรือว่าความเมตตานี้นะครับ ขอให้มันมี ความเกิดขึ้นเนี่ยความรักเนี่ยให้มันเกิดขึ้นในจิตในหัวจิตหัวใจของผู้ ผู้เป็นพ่อพราหมณ์สูตรขวัญ เพราะฉะนั้นความรักอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะเป็นความรักความเมตตาที่ มีต่อ ผู้รับการสูตรขวัญหรือผู้เป็นเจ้าภาพ นะ ดุจญาติมิตรนะมีความรู้สึกรักดุจญาติมิตรของเรา นะมีความปรารถนาดี เราอยากจะได้ ให้เขาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เราได้รับการบอกกล่าวนะ หรือว่ามาเชื้อเชิญเราแล้วว่า วันนั้นวันนี้ลูกหลาน นะเจ้าภาพเขาจะมีการ สูตรขวัญนะบายศรีสู่ขวัญเข้ามาเชิญเรา มีความไว้วางใจมีความเชื่อมีความศรัทธาต่อเรา เรียนเชิญเราไปเป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญให้ เมื่อเรา ได้ยินได้ฟังตั้งแต่วันนั้นแหละนะครับความ รู้สึกว่าเป็นญาติเป็นมิตรมันก็เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของผู้เป็นพ่อพราหมณ์ นะ เราก็ รู้จักชื่อเสียงเรียงนามนะรู้จัก บ้านไหนบ้านไหนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบ เจ้าภาพเรียบร้อยนะเราก็ทำจิตทำใจนะครับตั้งอกตั้งใจแล้ววันนั้นวันนี้เราก็จะไปเป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญให้ นะ ความรักความปรารถนาดีความอยากจะ ให้ถึงวันสู่ขวัญไวๆ นะครับเราก็จะได้ไปทำหน้าที่นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือมัน ขอให้มันมีการเกิดขึ้นมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา นั่นก็คือว่าเราบ่มเพาะความเมตตาขึ้นมาแล้วในหัวจิตหัวใจของผู้เป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญนะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารว่าเราจะได้ไปแล้ว เราก็บ่มเพาะไปนะ และถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าเป็นไปได้ นะ เวลา เรามีการสวดมนต์ไหว้พระนะเราก็สามารถที่จะแผ่เมตตานะ มีการแผ่เมตตาไปยังเจ้าภาพหรือว่าลูกหลานที่เราจะไปสู่ขวัญให้นะถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยยิ่งดียิ่งเพิ่มพลังมากขึ้นนะครับ พอไปถึงนะ พอถึงวันงานนะครับการปรากฏตัว อยู่ต่อหน้าเจ้าภาพหรือว่าผู้คนแขกเหรื่อทั้งหลาย นะครับ เราก็ ปรากฏตัวอย่างเป็นมิตรนะ ภาษาของเรานะวาจาของเรา ก็เต็มไปด้วยความเมตตา นะ ทักทายปราศัยด้วยมิตรไมตรี นะ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งใดที่จะเป็นกำลังใจสิ่งใดที่จะทำให้เขามีความสุขนะ เราก็ใช้ ภาษาพูดของเรานะพูดไปแนะนำไปนะอันไหนที่ยังไม่ถูกต้องนะเขาอาจจะตเตรียม หลงหลงลืมลืมขาดขาดเหลือเหลืออะไรถ้าเขาถามมานะเราตรวจสอบแล้วมันขาดตกบกพร่องอะไรเราก็กรุณเราก็มีความ เมตตานะมีความเมตตาในการที่จะ แนะนำ นะมีความเมตตาที่จะแนะนำให้เขา นะครับด้วย ภาษาที่ไพเราะนะที่เต็มอกเต็มใจในการพูดคุยในการทักทายปราศัย ด้านกายก็ดีนะแล้วก็ไปด้วยความปรากฏตัวด้วยความ สุภาพอ่อนโยนเรียบร้อยนะ การแต่งกายของเราก็ถูกกาลเทศะนะมีความเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ดูแล้วมีสง่า นะครับน่าเคารพกราบไหว้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พ่อพราหมณ์นะจะต้องพยายาม ทำให้เกิดมีนะครับ จะช่วยหยิบจับอะไรนะครับก็มีสตินะ มีสติ นะดูเรียบร้อยนะไม่รุ่มร่ามนะ มีความรู้สึกเป็นมิตรกับผู้คนทั้งหลายนะตั้งแต่ผู้รับการสู่ขวัญ เจ้าภาพครอบครัวของเจ้าภาพแล้วก็ผู้มาร่วมงานทั้งหลายนี่ นี่คือความเมตตานะ เป็นลักษณะความรักที่เกิดขึ้นนะ ภายในจิตใจของพ่อพราหมณ์ นะ นี่ก็พยายามฝึกให้เป็นอย่างนี้นะให้มีความรักความเมตตาดุจญาติมิตรของเรานะครับนี่คือ ข้อที่หนึ่งนะของพรหมวิหารสี่ที่พ่อพราหมณ์พึงมี ต่อไปข้อที่สองกรุณานะ กรุณาเนี่ยหมายถึงการช่วยเหลือนะ หรือว่าการลงมือปฏิบัตินะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น นะหรือเพื่อที่จะทำให้คนอื่นนั้น นะครับได้บรรลุเป้าหมาย นะ เป็นการช่วยเหลือให้เขาบรรลุเป้าหมายนะ บรรลุในสิ่งที่เขาคาดหวัง นะให้เขามีความสุขกายมีความสุขใจให้เขาพ้นทุกข์นะ หรือผ่อนคลายความยากลำบาก นะ หรือช่วยให้เขาได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ที่เขาต้องการนะ เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ คำว่ากรุณานี่ก็คือว่าถึงเวลาที่พ่อพราหมณ์ นะจะไปทำหน้าที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีการ อย่างน้อยนะครับการที่ทำให้เจ้าภาพนะเกิดความสบายใจ นะครับไม่ต้องมา ดูแลกุลีกุจอ ดูแล take care เราให้มากมายนะให้เขาลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปถึงบ้านของ เจ้าภาพเรียบร้อยแล้วเราก็บอกเลยครับเอาโอเค นะครับ ขอมีที่นั่ง ตรงนี้นะก็พอแล้ว นะไม่ต้องไม่ต้องมา ดูแลหรือวุ่นวายอะไรมากมายกับพ่อพราหมณ์หรอกนะเจ้าพราหมณ์พ่อพราหมณ์เป็นคนเรียบง่ายนะสบายสบายนะการที่เรามีท่าทีลักษณะอย่างนี้นะครับบอกให้เจ้าภาพได้ทราบว่า อาอาจจะไม่ต้องมาดูแลเรามากมายนะ นะเจ้าภาพมีภารกิจอะไรที่ต้องเตรียมก็ ไปดูแลไปเตรียมในจุดนั้นนะส่วนพ่อพราหมณ์เองนะครับแล้วมีที่นั่งแล้วตรงนี้นะขออนุญาตนั่งตรงนี้ นะพักผ่อนเพื่อรอความพร้อมนะแล้วก็จะประกอบพิธีกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจนะทางเจ้าภาพนะ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้ที่ อยู่อย่างเรียบง่ายนะเป็นผู้ต้อนรับแบบง่ายๆนะครับไม่ไม่วุ่นวายไม่เรื่องมากนี่ก็ถือว่าเป็นความกรุณาอีกอันหนึ่งของพ่อพราหมณ์นะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องนะครับเราก็ช่วยอธิบายนะหรือว่าไม่เข้าใจในจุดไหนเราก็อธิบาย นะ ให้ เกิดความรู้เกิดความเข้าใจเพื่อที่จะได้มี การ ทำงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆให้มันสามารถที่จะ ลันไปหรือว่า สอดคล้องกันไปตามลำดับ นะครับนี่ก็คือเป็นความกรุณา ของพ่อพราหมณ์ในเบื้องต้นในการที่จะ เรียกว่า เตรียมการนะ บางที เราก็เคยบอกแล้วว่าการจัดเตรียมอะไรต่างๆในการ ประกอบบายสีว่ามีอะไร นะครับ ก็อาจจะบอกตั้งแต่วันโน้นแหละวันที่รู้ว่า เชิญเราไปเป็นพ่อพราหมณ์ แต่ว่าเวลาผ่านไปมันลืมหรือว่าเขียนไว้ก็ลืมนะ เจ้าภาพเขียนไว้ลืมถึงวันเวลาก็ถามใหม่อีกก็มี นะครับแล้วก็กรุณาช่วยอธิบายนะก็บอกหนึ่งสองสามว่าจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่นะก็ เรียกว่าอธิบายเพิ่มเติมชี้แจงเพิ่มเติมด้วยความ เมตตากรุณาเรานี่แหละ นะครับ เช็คดูนะโดยเฉพาะขันธ์ห้านะถูกต้องไหมถ้ายังไม่ถูกต้องก็อธิบายเพิ่มเติมให้จัดหามานะ ขันธ์ห้าหรือว่าเครื่องประกอบบายสีอะไรต่างๆแนะนำเจ้าภาพด้วยความจริงใจนะ สุดท้ายนี่นะเมื่อจะถึงเวลาในการประกอบพิธีนะ พ่อพราหมณ์ก็ต้อง มีการปฏิบัตินะ เนี่ยปฏิบัติจริงก็คือการทำหน้าที่สูตรขวัญของเรานี่แหละ นะครับเพราะว่านี่คือหน้าที่หลักนะ การมาสูตรขวัญก็คือเป็นความกรุณาของเรา นะเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในการสูตรขวัญ ให้กับเจ้าภาพหรือว่าผู้ที่รับการบายสีสูตรขวัญนะเพราะฉะนั้น การ ปฏิบัติการสูตรขวัญนี้จึงเป็นความกรุณา นะเป็นการปฏิบัติตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น การสูตรขวัญของเรา นะครับถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์มีความกรุณาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความ รักความจริงใจนะในการที่อยากทำหน้าที่นี่ก็คือเราก็ต้องมีการซักซ้อมนะมีการซักซ้อมตั้งแต่ หาข้อมูลทั่วไปหาข้อมูลเฉพาะนะของผู้ที่ไป ไปสู่ขวัญให้ว่าเขาเป็นใครนะ มีบทบาทหน้าที่อะไรนะครับมีความสำคัญอะไรยังไง เราก็สามารถที่จะเอา ข้อมูลเหล่านั้นมา ประกอบในการสูตรขวัญได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องทำหน้าที่นี้ให้ดี นะครับ เป็นความกรุณาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ การทำหน้าที่บายศรีสูตรขวัญนะ เราจะต้องมีความพร้อมเราจะต้องซ้อมให้ดี นะ เมื่อซ้อมดีแล้วนะครับเมื่อเวลาไปสูตรขวัญก็แน่นอนครับ การที่เราได้มีการฝึกฝนหรือว่าซ้อมเป็นอย่างดีนั้นโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ใน จุดนั้นในขณะนั้นมันก็ย่อมดีกว่าที่เราไม่เตรียมตัวอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้น ความกรุณาตรงนี้ก็คือเป็นความกรุณาที่ เราได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสม นะครับสามารถที่จะ ดำเนินการในการบายศรีสู่ขวัญทำให้ เกิดการสร้างบรรยากาศการสร้างอารมณ์การมีส่วนร่วม นะ จนประดุจประหนึ่งว่า วันที่เราไปสู่ขวัญนั้นเป็นวันที่ โฮมรักโฮมใจนะ มีกำลังใจจากผู้คนทั้งหลายที่มาร่วมงาน นะครับถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนั้นก็ถือว่าเรา ได้กรุณาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่า ความกรุณาในจุดนี้ก็คือเป็นความกรุณาของความตั้งใจดี ในการทำหน้าที่สู่ขวัญนั่นเอง นะครับ ต่อไปคำว่ามุทิตา นะ คำว่ามุทิตานั้นแปลว่าความ ยินดี นะ มีความยินดีเพราะฉะนั้น การที่เรา ได้สร้างคุณธรรมหรือว่า สร้างคุณลักษณะของจิตใจที่มีความยินดีไม่อิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ย นะครับ มันเป็นคุณธรรมที่ ที่สูงเหมือนกัน นะ ที่สูงส่งเพราะบางคนเนี่ย เห็นคนอื่นเขาได้ดีไม่ได้นะ เห็นคนเห็นคนอื่นเขาได้ดีแล้วตัวเองเนี่ยจะอิจฉา นะเพราะฉะนั้น พ่อพราหมณ์เองจะอิจฉาใครไม่ได้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปทำหน้าที่เป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญให้กับทางเจ้าภาพหรือ ผู้คนเป้าหมายเนี่ย นะครับเราจะต้องมีความยินดีจริงๆในในงานนั้นในการสู่ขวัญนั้น เช่น งานสู่ขวัญแต่งงาน ก็ถือว่าเราจะต้องไปแสดงความยินดีกับลูกหลาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะในการที่เขาจะได้มีคู่ครองนะครับ ได้เป็นสามีภรรยาคู่ใหม่ นะเพราะฉะนั้น ลักษณะอย่างนี้นะ <coughs> เราจะต้องมีมีจิตใจที่โอมีความ ยินดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีความยินดีจิตใจของเรามันก็พองโตนะมันก็ยิ่งใหญ่ นะ มันมีพลังขึ้นมา เราจะเอาพลังเอาความยิ่งใหญ่ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นี่แหละ นะครับมอบสู่เขา นะในการที่จะ เรียกว่าอนุโมทนายินดีไปกับเขา นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้ <coughs> มีข้อมูล นะ เบื้องต้นนะเป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเหล่านั้นว่าเขาได้ทำงานอะไรหรือเขาประสบความสำเร็จอะไร นะครับเขามีความดีอะไรต่างๆถ้าเราทราบนะ เราสามารถที่จะเอาข้อความเหล่านั้นหรือว่าประเด็นเหล่านั้นนะ มาผูกมาปรับปรุงในบทเนื้อ เนื้อหาของบทสูตรของเรานะครับเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าเรามีความยินดีโมทนากับ กับบุคคลนั้นนะครับเขาก็จะเกิดความประทับใจ นะครับเกิดความดีใจชื่นใจมีกำลังใจนะ และอีกตอนหนึ่งที่ <coughs> สามารถ ในการแสดงออกถึงความยินดีของเราได้อย่างชัดเจนมากเลยทีเดียว ก็คือตอนที่เราผูกแขนนะ คำผูกแขนนั่นเป็นคำที่ แยกออกมาจากบทสูตรขวัญอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา ใช้คำพูดนะ นะ ที่มีลักษณะความโมทนายินดีหรือให้พรเขาเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมุทิตามันเป็นลักษณะจิตที่ ชื่นชมเขา นะ ชื่นชมยินดีไปกับเขา นะครับกว่าจะถึงวันนี้นะพอมาถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ประกาศ เรื่องของความดีความสำเร็จของเขาไป นะครับเรา ผู้คนทั้งหลายพ่อพราหมณ์เองพ่อแม่ พี่น้องญาติโกโหติกาทั้งหลายแขกเหรื่อที่มาในงาน นะต่างก็มีความ ยินดีไปกับคุณนะไปกับลูกกับหลานนะไปกับผู้ที่เราบายศรีสู่ขวัญให้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้มีการเตรียมตัวข้อมูลเหล่านี้เป็นอย่างดีมาร้อยเรียงใหม่มา ทำให้เกิดความเป็นพิเศษขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เกิด ลักษณะของความมุทิตามันเกิดขึ้น นะมันจะเป็นความรู้สึกที่พิเศษพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ในจิตใจของพ่อพราหมณ์นะต้องมีความจริงใจ นะมีความจริงใจบ่มเพาะมุทิตาให้มันมีอยู่ในเต็ม ให้ให้มันเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจเช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็คือ เรื่องของมุทิตานะครับ ต่อไปอุเบกขา นะ อุเบกขาก็คือความวางเฉยนะ จิตใจที่จะวางเฉยวางเฉยตอนไหน นะ จิตใจที่วางเฉยจะวางเฉยตอนที่เราได้ทำในข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม มาแล้วนะข้อที่หนึ่งคืออะไร เมตตานะเมตตาแล้วก็ทำแล้วมีความรักความจริงใจกรุณาความช่วยเหลือนะก็มีแล้วแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่ทำหน้าที่เราเต็มที่แล้ว นะครับไม่ให้ขาดตกบกพร่องมีการซักซ้อมเป็นอย่างดีหาข้อมูลมานะครับนะ มุทิตามุทิตาก็แสดงออกแล้วนะในความยินดี ไปกับ คนเหล่านั้นไปกับเจ้าภาพนะ เนี่ยเราทำมาหนึ่งสองสามแล้ว นะผ่านมาหมดแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตาม บางครั้งบางทีนะ การที่เราได้ทำมาแล้วเตรียมมาแล้ว บางครั้งมันก็อาจจะไม่ ราบรื่น นะไม่เป็นไปตามความคาดหวังนะก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้มาขัดขวาง เพราะฉะนั้นการที่มันไม่เป็นไปตาม ความคิดหรือว่าความคาดหวังของเรา นะครับ เราก็อุเบกขาเสียนะ เราบอกว่าให้เตรียมอันนั้นอันนี้ให้เรานะแต่พอถึงวันงานจริงกลับไม่ได้เตรียมนะกลับลืมโน่นลืมนี่ ขาดขาดเกินเกินขันห้าก็ขาดขันอ่าองค์ประกอบของใบสีสูตรขวัญก็ขาดโน่นขาดนี่นะบางรายซ้ำ <laughs> ไม่มีไม่มีแม้ไอ้ ไข่อย่างนี้นะ นะ ไม่มีไข่ในใบสีโอ้มีเหมือนกันนะเคยเคยเคยเจอ นะ ความจริงมันก็ไม่น่าพลาดเราเองก็ไม่น่าพลาดนะ ก็บางทีก็คือว่าสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานมากๆบางทีเราก็ เราก็เหมือนเหมือนกับว่ามันไม่น่าพลาดด้วยความที่เราคิดว่ามันเป็นพื้นฐานมากเนี่ยเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะพลาด <laughs> แต่แล้วมันก็พลาดจนได้นะ เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหมันไม่ใช่เป็นธรรมดานะบางทีนี่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะ นะเพราะฉะนั้นอาจจะขาดขาดเกินเกินบ้างนะเงินค่าครูของเราบอกว่าให้ใส่กี่บาทกี่บาทเราบอกไปแล้วแต่พอถึงเวลายังไม่มีตังก็มียังไม่ได้ใส่เงินลงไป หรือบางครั้งก็ใส่แล้ว มันก็ไม่ ไม่ตามที่ เราระบุเอาไว้นะขาดขาดเกินเกินอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ นะครับเมื่อไม่ถูกต้องบางทีเราอาจจะ ถ้าเราไม่มีอุเบกขาเนี่ยมันก็จะอ๋ออาจจะมีอารมณ์ใส่กันนะหรืออาจจะไปตำหนิเขานะ การที่เราไปตำหนิเขานะครับมันทำให้บรรยากาศเสียนะบรรยากาศเสีย นะแทนที่จะเป็นสิริมงคลก็อาจจะกลายเป็น รู้สึกขุ่นเคืองกันและไม่เป็นสิริมงคลนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้น ด้วย พ่อพราหมณ์เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีจิตใจสูง นะจิตใจที่คอยให้อภัยนะ เพราะฉะนั้นการให้อภัยก็คือจิตใจที่มีลักษณะอุเบกขานั่นแหละนะครับไม่ไม่ถือโทษโกรธเคือง นะครับเมื่อมันมันพลาดไปแล้วหรือว่ามันไม่ทันการแล้วก็ก็แล้วกันไปนะ นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อุเบกขานี่ก็คือมีการวางเฉยไม่ฟูไม่แฟบนะจิตใจของพ่อพราหมณ์จะต้องไม่ฟูไม่แฟบในวันนั้นต้อง ต้องวางใจเป็นกลางๆไปก่อนนะ นะแต่ในขณะเดียวกันหนึ่ง สอง สามนี่เราทำเต็มที่แล้วมีความรักมีความเมตตา มีความกรุณากุลีกุจอทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับสิ่งสิ่งใดดี นะสิ่งใดที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็มุทิตาไปแล้วนะ นะแต่แต่หากว่ายังมีขี้เหล้าเมายามากวนเรา ในขณะนั้นนะในขณะที่ทำหน้าที่อยู่นะ เรามาเยอะขวัญเอ้ยนี่ปรากฏว่ามีขุนขี้เหล้ามากวนมาอะไรมากมายทำให้เรา อา อาจจะหลงลืมเนื้อหาบทสูตรเนี่ยนะจิตใจของเราอาจจะเกิดความขุ่นเคืองโมโหขึ้นมานะถ้าหากว่าไม่มีสติกำกับนะ ไม่มีความอุเบกขาเนี่ยนะ สภาวะของจิตใจที่ไม่มีอุเบกขามากำกับนี่ก็อาจจะฟิวขาด <laughs> อาจจะ ไปชวนทะเลาะก็ได้นะ กลายเป็นไม่เป็นมงคลก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่มีลักษณะเช่นนั้นนะจิตใจของพระพราหมณ์จะต้องมีความเรียบนะเรียบในสิ่งที่เป็นอุปปัญหาอุปสรรค นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์นะครับได้มีความรู้มีความเข้าใจ นะครับใน คุณธรรม ของหรือว่าธรรมะ ของ การคุ้มครองโลกหรือพรหมวิหารสี่เนี่ยนะ เมื่อนำมาประยุกต์ใช้นะในการทำหน้าที่หรือบทบาทหน้าที่ของพ่อพราหมณ์สู่ขวัญแล้วนั้นนะครับก็จะทำให้เรานั้นได้ มีคุณธรรม ของพรหมวิหารสี่ประจำจิตประจำใจ ของพ่อพราหมณ์ นะอย่างแน่นอน แล้วการที่เรามีสภาวะจิตใจหรือมีคุณธรรมอย่างนี้ มันจะเป็นธรรมคุ้มครองนะคุ้มครองโลก เป็นธรรมที่ให้ความรักความเมตตาจริงๆนะเป็นธรรมะของผู้ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นก็นำมาเล่าเพื่อประกอบ อ่า เรียกว่าให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกิดสติเกิดปัญญา มองเห็นคุณลักษณะนะ ของพรหมวิหารสี่ว่าเมื่อเราสามารถที่จะประกอบขึ้นมาทำขึ้นมาให้มันอยู่ในจิตในใจของเราแล้วจะมีประโยชน์มากมายเช่นนี้ นะครับก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับพ่อพราหมณ์หรือว่าผู้สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ